มาครับ อยู่กับสเวนอีกรอบนะครับ สองตาติดโจโจ
Fuck
ออกของเหมือนเดิมเลย
ตัวหนึ่งว่ะ
ดีป่าวะ
เร็ว
ฮะ ฮัลโหล อะไรเอฟเก้า
โก้ทันโก้
อ่า โอเค เอฟ เก้า
โก้หนึ่งอันแทงโก้หนึ่งอัน
เดี๋ยวดิ รอเพื่อนก่อนนี้
คือหนึ่งอัน
นี่เซตเดียวกันกับที่ แล้วแกไม่ใช้เซต Immortal อะเซตหมวกหัว Immortal หัวหัวไฟ
เอ้ยเซตนี้มัน เทพใส่แล้วชนะ
เซตนี้ไม่ชอบไม่ชอบอย่างเดียวหมวก ไม่ชอบหมวก
เออไม่ชอบหมวกกัน หมวกแม่งเน่าเหี้ยดูดิ เหมือนเอาอะไรมาแปะ
แต่ แต่ชุดก็โอเคอยู่แต่หมวกมันลอยอ่ะ
เออไอ้ชุดมันสวย
หมวกข้างในไม่ว่า แต่หมวกข้างนอกอ่ะ
เออ
มาละ มาแล้วเพื่อนมาแล้ว แนะนำตัวนะครับ โจโจ โอเค เลอแชท เอ้ยไม่อ๋อเดี๋ยวเราเป็นซับนี่ว่าลืมไป
โก้ แทงก็
เดี๋ยวเราซับเองเว้ย
เฮ้ยไม่ต้อง
แล้วใครซับ
ออกหวาดก็พอเร็วดิแทงโก้ผมไม่ทันแล้วอ่ะ
เราเลือกตัวช้าตั้งแต่แรกแล้วป่ะ เดี๋ยวเราช่วยออกหวาดแล้วกันนะ
เนี่ย มันเออชอบหวาด
อย่างเดียวก็พอ
ออกแค่สองอันเนี้ย
เออ ลุ้นล่างลุ้นบนจบ
ต้องออกแล้ว
อาจจะเปลี่ยนที่ปักบ้างถ้าสมมติว่ามันแก้หวาดเราอะนะครับโจโจ
เชียว
ถ้าเล่นซับรู้ ถ้ารู้ว่าเล่นซับจะออกพวกอย่างอื่นมากกว่า เดี๋ยวเราดึงคีปให้แล้วกัน เล่นตัวซ้ำๆไม่ดีนะเว้ยพวกนี้ มันทำให้ความสามารถเราตกต่ำ
ก็ใช่
ห้าเหลี่ยมพิสดารผมเนี่ยเน่าเลย
<laughs>
เจ๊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 ได้แล้วหนึ่งตัว แม็กนัทเหรอฮะ แม็กนัทเหรอ พูดถึงแม็กนัทนึกถึง Minecraft เลย
ไม่วะ
Minecraft Story Mode อะเห็นไหม Minecraft Story อะที่คล้ายๆ The Walking Dead อะ
ไม่วะ
ไม่เคยเหรอ มันก็ช่างมัน เขามีตัวละครหนึ่งมันชื่อแม็กนัทไงก็แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมากกว่านั้น
ต้องมาแก๊งกลางแล้วแหละไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเราซื้อวาดก่อนแล้วกันนะ โอเค ข้างล่างมีคนเดียว
มาเนี่ยวาร์ปมาสโมกมาแก๊ง
นะ ฮะ เดี๋ยวที่ขอวาดก่อน
ต้องสโมกหรอก ไอ้เหี้ยมึงคิดว่ามึงพลิ้วมาจากไหนฮะ เดี๋ยวดูดิเอ้า โอ้สปิริตล็อกมาตายเลยเนี่ย
เฮ้ยนะ อย่าทำเรา
ไม่สู้อ่ะ
เดี๋ยวเราไปเอาไปเอาม้าก่อนไปเอาม้าก่อน
ไม่ทันนี่จะตายหาแล้ว
เออ ตอนนี้ต้องออก ออก วัดเท่านะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเว้ย ตีนสัส
รูนมาแล้ว เก็บฉีชิงเงินเข้า
ติดสีอะไรอ่ะ อยู่ข้างบน
เรากำลังจะเดินไปเก็บนะครับ หรือแกจะเดินไปเก็บ เราจะได้เฝ้าตรงกลางให้
เนี่ยเร็วดิมา
มาอะไรไม่มีมานา
เนี่ยมาเอ้ยเอ้ยมันยิงช็อตแล้ว
ไม่มีมานาโว้ย
ตีก็ได้ไอ้เหี้ย โอ้ย
เรากำลังจะเดินไปเก็บวาดได้เก็บรูนเฉยๆ โอ้มันเก็บไปแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อเอานี่ไปนี่ไป
เด้งมา
อิฟอาแล้ว
นั่นไงเฟิร์สบัตแล้วแหละ
ไม่มีใครมา อีอี้อ่ะ เอากูยืนสู้เลยอ่ะ
สู้มันดิ
สู้เลยอ่ะ
สู้มัน
เพื่อนเพื่อน
สู้เลย สู้ไป
โอ้
นั่นแหละ
โอ้ เพื่อนข้างหลังเพื่อน โอ้ตาสงสัยตาที่เราเราทำกรรมไว้เยอะ
ประมาณนั้นมั้ง
เพื่อนซันสไตล์เพื่อน ซันสไตล์ให้มันหน้าแหกเลย วาร์ปด้วย เออ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ ยโดนโดนอยู่ ปั๊ม ยิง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  ตาย
เฮ้ย เอาเรื่องเอาเรื่อง
โดนปั๊มยิง หน้าหน้ากันเลยทีเดียว นะครับ แล้วมันปิงอะไรล่ะ ไปแล้วข้างล่างไปเฝ้าข้างล่างก่อน
หมาเหี้ยหมูแม่งมา
เฮ้ย ตอนนี้เราตันได้นะ แต่เดี๋ยวเอารองเท้ามาก่อน ตอนนี้ต้องออกรีมานา
ตอนนี้ยังไม่พร้อม
แล้วเราไปล่างละ เฮ้ย ลูนลูนลูน
Procrastination could spell the end of your
อู้ มันเป็นรูนที่เหมาะกับ support เย่งนัก นะครับ โจโจ แม็กนัทบอกว่ากูจะมาเอา rune กูออก bottle แต่กูไม่ได้ rune น่าเศร้า ยิ่งรัก ยิ่ง ยิ่งนัก ยิ่งนัก ไม่ใช่ยิ่ง ไม่ใช่ยิ่งนั้น
กับมันดีวะ
ปล่อยมันไปอย่างที่เป็น ไม่ต้องเก็บอีกต่อไป นายอย่าทำเรา อย่าทำเรา บอกว่าอย่าทำเรา อย่าทำเรา โอ้ยเจ็บ
ข้างล่าง offlane เหรอ
เออ offlane หมดเลย ทั้งคู่เลย
เอ้าแล้วใครเล่นเอมเบอร์วะ
เอมเบอร์แม่งไม่ยอมมา แม่งจะไป gank เว้ย แม่ง แย่มากเลย นี่กูดีนาย
เอ้า เอ้าเอมเบอร์มันไปไหนอ่ะ มันไม่เล่นนั่นอ่ะ
อ้าวอีอายแล้ว เอฟ เค ป่ะนี่
ใช่
อย่างนั้นก็ทำใจ จี จี well play นะครับ โจโจ เอาดิ เฮ้ย ไม
วิ่งแล้ว
่ Run for your life โจโจนะครับ อ่า อาจจะโดนบอลตี้ใส่ตูดได้ ผมนี่กลัวเลยครับ บอลตี้อาจจะอยู่ตรงกลาง กำลังรอตุ๋ย ก็ได้ ก็เป็นไปได้
ไม่หรอกบาร์ตี้มันอยู่กับกู
ฮะ ได้ คราวนี้เราจะออกเกรฟก่อนนะกันนะครับ เกรฟใจแอน ใช่ป่าวะ เขาอ่านว่าเกรฟป่าวะ เราจะออกชิ้นนี้นะครับ โจโจ แต่ก่อนอื่นออกรีมานา
เนี่ยมันมาแล้วดิงเกอร์
อะไรเนี่ยนี้ มันไปเก็บรูนมึงก็ไม่ยอมไปแย่งมันโถ
สนใจปะ
โอไป มันล็อกอ่ะ เอียเดี๋ยวหมูล็อกหมูล็อกกู
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกู อย่าไปกลัวดิ
มาแล้วเนี่ย สามคนแล้วเนี่ย
ไปดีกว่าไปดีกว่า
สามคนแล้วเนี่ย เอาแม่งเลย เนี่ยวิ่งเข้าไปดิ เรามีตันเนี่ย
โอ้โห
ตีไปเดตีไปเด กลับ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 
นายหมูล็อกนายหมูล็อกนาย
เฮ้ยเราไม่ช่วยดิ
เออไปไปรอซ้อนรอซ้อน
ยังไงวะฮะ กลับเลยกลับเลยเพื่อน เฮ้ยอะไรนะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงเล่นเหรอ มึงเล่นเหรอ เอาอีอาย เบลตี้เหรอฮะ เอ้ย มันคนเยอะจังวะ
ตัวไหนเป็นตัวไหนวะเนี่ย
เอ้ยอย่าทำเรา เราอยู่คนเดียว อ้าว เฮ้ยของว่ะของของขอร้านหน่อยขอร้านหน่อยโทษที
วิ่ง เอมเบอร์ เอเอฟเคครับ
โทษทีเราเผลอร้านไป
ก็มึงบอกขอลาดเมื่อกี้ไง
Your middle tower is under attack.
ไอ้เหี้ย
เปล่าเราเราเรา เราเป็น support มานานเราอยากร้านมั่ง
ดู Ember เอ เอฟ เค สามารถออกจากเกมนี้ได้โดย
Look lively now. Your middle tower is under attack. What are you, amateurs?
มันต้องลำบาก
เฮ้ยแต่อย่างน้อยเราก็เป็นซับให้นะจริงๆเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคอเราขอของก่อน
เออมันมันไม่อะไรมาก
กดใหม่กดใหม่ กดม้าใหม่
Better yet.
เฮ้ย ใช้ได้อยู่แย่งรูนอ่าใช้ได้ แม็กนัทบอกพ่อตาย เฮ้ยเรามาช่วยแล้วโอ้ไม่น่าล่ะแม็กนัทถึงได้ตาม เพราะเหตุนี้นี่เอง มัน จี จี แล้วว่าเอมเบอร์เรา หน้าเน่าเข้าใจว่าหน้าเน่า you know คำว่าหน้าเน่าเนี่ย เอาเป็นว่าเราจะไปปักหวากลึกๆหน่อยนะครับโจโจ
ไง เดี๋ยวแป๊บนึง skill cooldown เฮ้ยมันมี haste ไอ้เหี้ย
ใครมีเฮด
นี่ไงมันจะมาคิวกูแล้วเฮ้ย haste แม่งหมดแล้วเฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ
เอาอะไรอะ
มาแล้วเนี่ย
เนี่ยเหรอ
เออเอาดิเอาดิ
เอาดิ
มาแม่งเลย เออ
เอ้ยหนีจะตาย
หนีดิ หนีดิเออ
เฮ้ยจะเอาหวาดเปล่าเราขี้เกียจไปหวาด
เออ
เอาป่ะ
ต้องเดี๋ยวค่อยวาดเก็บวาดไว้
อ่า จี จี แล้วเอมเบอร์เพื่อน เราต้องเขียนบอกฝ่ายตรงข้ามนะครับว่าเอมเบอร์ เอมเบอร์ฟาร์ม
แบ่งเว้ย
Procrastination could spell the end of your bottom tower.
in jungle only
คืออะไร
เราหลอกไงมันจะได้ไปตามหา
Your bottom tower is under attack.
เฮ้ยเดี๋ยว
Radiant structures are fortified.
ของใครเต็มม้าเลย
They must have seen dark clouds on the horizon.
อ่ะ
Your bottom tower is under attack.
ก็ ของออกเลย เนี่ยเอาของออกมาให้หมดเลย
เฮ้ยกูจะโดนคิวแล้ว Smarter โอ้ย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 
อะไรเราอย่าเพิ่งดิข้างล่างนี่ปั่นป่วนอยู่นี่
มันยิงเลเซอร์มาแล้วเนี่ย
ข้างล่างมันดันเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เนี่ย มาแล้ว
มึงรู้ว่ามึงจะตายมึงก็กลับสิ
โอ้ มาดิ
Procrastination could spell the end of your bottom tower.
เฮ้ย เฮ้ยเซ็ง
Bottom tower has fallen.
เพื่อนตายไหมเพื่อน
ไอ้เหี้ยเกือบตายอ่ะไอ้สัส
ไม่น่าตาย เดี๋ยวเราไปปักหวาแล้ว
Your middle tower is under attack.
เบื่อ ไปไม่โดน
เฮ้ยนิดเดียว โหสุดยอด โอ้ดาค่อยดาค่อย
เมดซื้อเกิดเว้ย
เยดเยด ดันป้อมดันป้อม
อันนี้เมดยังกากอ่ะเหี้ย
เอ้ยกลับละเลื่อนเยอะ
เออตีป้อม
เลื่อนน้อยเลื่อนน้อยพูดผิด
Dire's structures are fortified.
ทิงเกอร์มา
เอ้ยอย่าตีเรา
เฮ้ยแม็กนั้นว่ายังไง
อ้า
นั้นว่ายังไงเอาไรเอาดิตันตันทิงเกอร์ตันตันตันนั่นแหละเยี่ยม
อะไร โอ้ยจะตาย ไม่ตาย
รู้ว่า
เอ้ยอ้าว
กูไม่ได้ยินคิวอะไรหยุดเลย
อ้าวเมื่อกี้เอาก็เอาได้นะแต่ไปละ เฮ้ยเดี๋ยวเรารอตันทีนึง
แม่งกลัว
Tower is under attack.
เดี๋ยวเรารอตัน
ยังไงแม่งต้องเข้ามา
เฮ้ยเราไปเยอะล่อมันเลยดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยชิบหาย
เพื่อมา
เดี๋ยวรอตันรอตัน
Your top tower is under attack.
เฮ้ยโดนล็อกอ่ะเหลืองเหลือง
ใครใครโดนล็อก
เหลืองอ่ะเหลืองเหลือง
เดี๋ยวนะเอมเบอร์เขาเพิ่งเข้ามานะครับโจโจ
เออ ไม่โดนเลย <laughs> ด้วยความบ้าคิว
ด้วยความบ้าคิวทั้งหมดที่มีทำให้แม็กนัทเขาต้องไปสบายนะครับโจโจ และทำให้ผม
เออเอาเรื่อง
กลับบ้านแล้วครับ ตอนนี้เราไม่ได้ทำกรรมไว้นะครับเพราะว่าตาที่แล้วเขากะโหลกเอง
Your middle tower is under attack.
เราไม่ เกี่ยว
How disappointing.
ผมไม่ผิดนะครับนะ แหมเอมเบอร์ไปไหนมาเพิ่งเวลสองโถ่เอ้ย
เอาเรื่อง
จะบอกให้ว่าเราเทพแค่ไหนนะ เดี๋ยวตานี้เราจะออกเอ่อบาเซอร์
ไหนยังไงยังไง
แล้วก็อัพเป็นกรองเลยทีเดียวนะครับ ฝั่งเราอย่าบ้ามากเพราะว่าเดี๋ยวแพ้แล้วแพ้แล้วจะขำไม่ออก
Give yourself a prize.
เฮ้ยกูได้ป้อมเว้ย
The enemy's middle tower has collapsed.
กลับดีครับ หวาดก็มีอยู่ตรงนั้นนะ นะ จี จี เลย
Your bottom tower is under attack.
โจะ
ตอนกลางคืนแล้วได้เปรียบเว้ย เปรียบเพราะแม่งมีโบตี้นั่นแหละ ไม่เป็นไรแม่งปรับอันนี้กาก หน่อยนะ
เฮ้ยมันแท็กว่ะ อีเอี้ยแล้ว ผมโดนแท็ก ผมโดนแท็กนะครับ แฮะ ไม่ได้แดกแล้ว
damage ข้างล่าง
อ่า กัน body block keep โอเค เอาเลย เพื่อนจะหนี อ้อ สาม สอง หนึ่ง
อ้าวไอ้บักแมสหลุด
อีอี ด้วยความที่หวงคิวนะครับ แอนตี้เมดก็เลยมาจัดการซะหน่อยนะครับ อ่า
เฮ้ยเอมเบอร์ตาย
เอมเบอร์ตาย ตายแล้วไง ตายแล้วมาทำไม เพื่อน เรามีตันให้อยู่นะเพื่อน ตันแม่งเลยสัตว์
เฮ้ยเพื่อนนาย
เฮ้ย เรามีตันอีกที เรามีตันอีกที
ตันดิตันดิเอาเลยตันเลยตันเลย ไอ้เหี้ย
เฮ้ย แอนตี้เมด เพื่อน อย่าทำเรา เอออะ <laughs> เห็นปะ
เห็นนี่
นี่ นี่ปกติต้องใส่แว่นตาแปดบิตป่ะ
ไอ้เหี้ยสปิริตมึงร้องกูใช่ไหม
ว่าแต่ where are you going why you not build cold snap <laughs> build แล้วนี่หว่า
กดกดอีกกดอีกทีกดอีกที
ตอนนี้เราจะทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมนะครับ โดยการเดินไปออกไปปักหวาดฟ้า แต่สุดท้าย
แอนิเมตไม่น่าเกิดแล้วมั้ง
โชคชะตาไม่เข้าใจ
ดูดูนี่ smarter มามานี่ไอ้ฟอนเอ้ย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 หลังหลังหลัง
ใคร มาแล้วอ่ะ หาแล้ว
smarter มีมีหวาดฟ้ามีหวาดฟ้า
ไม่มี ใครจะมีอ่ะ
เหี้ย
<laughs> ใครจะพก โถ่เอ้ย เดี๋ยวเรารอดักตุ๋ยตูดกัน รอหลัง รอหลัง เดี๋ยวนี้บ u ตี้ปรับ nerf เยอะอะแบบไม่เห็นนะไม่เห็นตัว
เออ
เอ้ยมันปักหวาดนี่ ซื้อหวาดฟ้าเลยแล้วกัน เอ้ยดันคลิปไว้ดันคลิปไว้อย่าให้มันเข้ามา เออบ้างดันแล้วเข้ามาเหอะ
คีปอยู่ไหนวะ
คลิปอยู่ในป่า ป่าดงพงไพร
เฮ้ยไปช่วยไปช่วย
เคข้างบนใช่ไหม เลอแฉกตายนะครับ น่าเศร้าอีกแล้ว ตอนนี้เรามีหวาดแล้วเจ้าหวาดเปล่า หวาดฟ้าเผื่อเอาไว้ใช้อะไรเงี้ย
บนว่าเพื่อนไปช่วยบนมา
กูมีวะพี่วะพี่วะ
กูใบได้อะ แต่มันจะเช้าแล้ว
แต่สุดท้าย
Your top
ฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้
On purpose,
กูมาแล้ว
เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
fortified.
มาแล้ว
อย่างนั้นเลยเหรอ
Your top tower
ทำไมวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิ
อ่า
เฮ้ยนี่
เอ้ยอี อ่าเออ
Defend your top
อ๋อไอ้มึง
อย่างน้อยก็ยังได้อยู่นะครับ เนื่องจาก skill การมั่วขั้นเทพนะครับ กะขั้นเทพเดี๋ยวมั่วนี่ดูแย่ไป อ่าเราจะดันป้อมแล้ว โดยการกด skill สามนะ เดี๋ยวรอ creep กันดิ เฮ้ย ฮัลโหล ไม่รอเหรอ
รอทำไม
Dire structures are fortified against all comers.
นั้นเลยเหรอ
ก็บอกแล้ว ulti มันใช้ได้เลย
Pat yourself on the back.
ใช้เมื่อไหร่ก็ใช้ไปอยากใช้ก็กด
Enemy's top tower has fallen.
นะ เจ๋ง ไปแล้ว ออกรองเท้ารีมานาแม่งเจ๋งมากอะแบบตันได้เรื่อยๆเลยอันติเมตดันกลาง
Storm doors in place.
ปล่อยไว้
Dire's structures are fortified.
เราไม่สนใจ เราจะดัน
Your middle tower is under attack.
นะ ได้ปะเนี่ย เออ อ้าว เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ดัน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  แล้วต่อ
Look lively now. Your middle tower is under attack. What are you, amateurs?
โอ้ย มาละ
Your middle tower has been denied.
เฮ้ย
I thought you were going to blow.
อ้าอ้าว ไม่มี เพื่อนไปไหน อี เอ เราตันได้อยู่ ตันได้อยู่อีก เยอะแยะเลย เหลือมานาเพียบ
ตูมโอ้โหเหี้ยเอ้ยมันเดินหลบไปไหนวะ
เดี๋ยวเราส่งของกัน โอเค Mechanism เอากดผิด
It's only proper.
ต่อไปจาก Mechanism ก็เป็น Grave นะครับ Giant อ่า เดี๋ยวเรารอดักนะ Night Stalker จะบอกไว้ว่าทุกสี่นาทีของ .A นี่จะเป็นเวลาเช้านะ เอ้ยจะเปลี่ยนวันทุกสี่นาที
Right.
คือ .A สี่นาทีคือเปลี่ยนวันนั่นเอง เอาง่ายๆ
I can do no less.
เราดันกลาง จะแตกเราด้วย
แอนติเมตน่าจะฟาร์มป่าแล้ววะลองดูดิ
ข้างบนข้างบน
อยู่บนนี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ขอตัวใหญ่ขอตัวใหญ่เมื่อไหร่จะได้ใช้ของ
Of course.
ไม่มาสักทีเฮ้ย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 มาบนมาบนมาบนมาเลยมาเลยมาเลย
เฮ้ย เราดันกลางเลยไหม มีใบเหรอ
I'll do it.
ถามคำเดียว
เอาเลยนะเอานะ
ไซโคให้ได้ ไซโคนให้ได้แล้วกัน
อันเอง
หายไปแล้ว
เฮ้ยแม่งไปแล้วไอ้เหี้ยไปโดนแท็กว่ะ
เออ
ว้าว
ไม่ เรามีตันเพื่อน เพื่อนเรามีตัน อ่า
ตายก่อนเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลย กลับกลับกลับ พอดีไม่ใช่ ไม่ใช่แครี่นะ ก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก
นกกูไอสัตว์
แต่ดึงแต่ดึง เพื่อนกลับดิเพื่อน เรานี่เสียหายหลายแสนนะเนี่ย ซื้อวาดอีก ซื้อเรื่อยๆไป เอมเบอร์นี่ปล่อยเขาฟาร์มไป ปล่อยได้ Battle Fury อ่ะ
ว่าอัลติเมทฟูลี่เว้ย
โอ้ย Battle โอ้ Battle Fury แอนิเมตค่อนข้างที่จะร่ำรวยนะ เอ๋แฮ่
So you say. Good idea.
ไปเลยเพื่อน ไปเลยเพื่อน เอาเลยเพื่อน
แปลกกันหมดเลยเออ
สี่ลมหนึ่งนะ
เอาอ่ะ อ้าว
อ้า ว ไปดิ รออะไร
จุบ
รออะไร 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 เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวฆ่าที่เมย์กัน รออะไรอ่ะ รออะไร
เหี้ยพวกเก่งแต่ปาก
รออะไร รออะไรอ่ะ
ออกแล้วไม่ต้องกลับเข้ามาแล้ว
เราได้ลาด
The enemy's middle tower has fallen. Well, isn't that nice?
ไปแล้ว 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 ไปแล้ว
Give yourself a big choo-choo prize.
นี่ก่อน ซ้ายก่อน
The enemy's middle tower has completely collapsed. The enemy's middle barracks have fallen.
อ้าวเพื่อนจะตายเหรอ โอ้เลื่อนรถ
Not a single fig was given on that. The enemy's middle barracks have fallen.
ขนาดเอมเบอร์ เอ เอฟ เคเนี่ย
โอ้แย่แย่แย่ไม่ไหวเลย จี จี แล้วล่ะ อา เอ อ้าวเพื่อนจะตายเหรอ โอ้ยเราช่วย เป็นไงเป็นคนดีแค่ไหนดู ดูไว้ดูแล้วจำ
The enemy's middle tower
ดูแล้วจำแล้วนำไปใช้เขาจะ เน่เน่เน่
Summon the will to defend your top tower.
อ้าวเพื่อนอย่าทำ อย่าทำเรา ลาด
Your top tower is under attack.
ครับ จีจี วู้
The enemy's middle tower
เฮ้ยเข้าฉากเข้าฉาก อย่าลืมเข้าฉากนะครับโจโจ
all around.
ยังไงวะฮะ ไอ้ก๊อตอยู่ตรงนั้นไม่เห็นฉากนะเว้ย ต้องเข้ามาตรงนี้เข้ามาตรงนี้
And the storm of battle ends in the calm of a radiant victory.
โอเค อ๋อ
เอา
อ๋อ
เลย
กดอะไรไม่ได้ อ๋อ เออกดอะไรได้บ้างวะ กดรีมานากดอะไร
อะไรอ่ะแมตช์นี้ไม่บันทึก
อะไรวะ ฮะพอเลิก
เอ้ยอย่าพึ่งโห